ค่ะต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงนะคะ ภายในงาน Thailand Research Expo สองพันยี่สิบ กับมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และตอนนี้เรามาอยู่กันที่บูธของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมนะคะ ซึ่งที่นี่เรามีในเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์จากเยื่อฟางข้าว เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะคะ ซึ่งเราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ทั้งสองท่าน ท่านแรกนะคะ ท่านอาจารย์วีรนุช สาแก้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อีกหนึ่งท่านของเรานะคะ ท่านอาจารย์เกวลินพันทวี สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของผลงานที่ล้วนแล้วแต่ผ่านกระบวนการความคิดในด้านของนวัตกรรมดีๆ แล้วก็เป็นผลงานวิจัยนะคะ ที่ทางมหาวิทยาลัยได้นำมาให้เราได้ชมไปพร้อมๆกันขออนุญาตเริ่มต้นที่ท่านอาจารย์วีรนุชก่อนเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ผลงานวิจัยอันนี้นะคะก็ มีที่มานะคะมาจาก การที่มหาวิทยาลัยให้ทุนนะคะ ในการลงพื้นที่นะคะที่อำเภอหันคาตำบลห้วยงูจังหวัดชัยนาทซึ่งเป็นพื้นที่ในความรับผิดชอบของมหาวิทยาลัยนะคะ ก็คือผลผลงานชิ้นนี้เนี่ยชาวบ้านนะคะก็ร่วมมือกันกับคณะผู้วิจัยนะคะในการที่อยากที่จะนำฟางข้าวมาผลิตนะคะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะเช่น กระถางนะคะกระถางฟางข้าวแล้วก็เพื่อเอาไปเพิ่มรายได้แล้วก็ลดการเผาฟางค่ะ
ค่ะ อ๋ออันนี้ดีมากเลยลดการเผาฟางนะคะเพราะว่าถ้าเราได้ยินเนี่ยการเผาฟางแล้วมีฝุ่นมีอะไรขึ้นมา
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเรานำเยื่อฟางที่อาจจะมีประโยชน์น้อยในด้านของเศรษฐกิจ
ค่ะ
นะคะ เรานำมาแปรรูปนะคะนำมาผ่านนวัตกรรมผ่านการวิจัยแล้วเนี่ยสามารถนำมาเป็น
ค่ะ
วัสดุต่างๆได้นำมาเป็นทั้งของตกแต่งก็ได้เหรอคะอาจารย์ใช้เรามาสร้างเป็นอะไรกันบ้างคะวันนี้
ใช่ค่ะ เอ่อถ้าเป็นของชาวบ้านที่จำหน่ายนะคะที่จำหน่ายอยู่ตอนนี้ก็คือจะมีในส่วนของกระถาง
ค่ะ อ่า
นะคะกระถางฟางข้าว
ค่ะอาจารย์
ก็คือถ้าถ้าดูจากภาพอะค่ะก็คือเราจะมีการเอ่อรวมกลุ่มกันนะคะระหว่างทีมทีมวิจัยแล้วก็ชาวบ้านนะคะแล้วก็ผลิตเป็นกระถางแล้วก็จัดจำหน่ายแต่นี้ในส่วนของจังหวัดก็ลงมาช่วย
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่อต่อยอดตรงนี้ก็คือทำให้มันเป็น ผลิตได้ปริมาณมากขึ้น ก็คือให้ทางจังหวัดก็ได้ให้ทุนกับชาวบ้าน
ค่ะ อืม
นะคะ ในการที่ทำให้มันมีปริมาณมากขึ้น
นี่เลย
ใช่ค่ะ
นะคะนี่คือตัวอย่างของจริงนะคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
การใช้กระถางเยื่อฟางข้าวมีมีประโยชน์ข้อดียังไงไหมคะอาจารย์
ข้อดีของกระถางฟางข้าวก็คือสมมุติเราจะเพาะกล้า
ค่ะ
นะคะ เราก็ไม่ต้องถอดกระถางออก
อืม
แล้วก็กระถางเนี่ยก็สามารถย่อยสลายได้
ค่ะ
ก็คือเราไม่ต้องเอ่อเราก็ลงดินได้เลย แล้วก็
อ๋อ
ข้อดีของเขาคือมันเป็นเส้นใยก็มันสามารถที่จะอุ้มน้ำได้
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอ่าแล้วก็เพราะว่าเขาใช้กาวอินทรีย์
นี่ อ๋อ
อ่าที่ไม่ได้ใช้สารเคมี
ค่ะเป็นการใช้วัสดุจากธรรมชาติผสมกาวอินทรีย์เข้าไป
ค่ะแล้วก็สามารถ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ออกแบบมาผ่านนวัตกรรมผ่านการวิจัยมาแล้ว แล้วก็มีการใช้งานจริงแล้ว
ใช่ค่ะ
เพาะต้นกล้าได้โดยที่ไม่ต้องนั่งเปลี่ยนกระถางเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอืมในส่วนของตรงนี้ค่ะ
นี่นะคะอาจารย์ อ่าโอเค วันนี้อาจารย์มีอีกหนึ่งโซนนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นตัวผลิตภัณฑ์นะคะของเอ่อเยื่อฟางข้าวที่ผ่านกระบวนการแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปชมฝั่งนู้นนะคะอาจารย์ช่วงนี้ขอบพระคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมกันที่อีกหนึ่งโซนนะคะ วันนี้จากท่านอาจารย์เกวลินสวัสดีอีกรอบค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
นี่เลยเรามาอยู่กันที่โซนของตัว Product ทั้งหมดนะคะอาจารย์เดี๋ยวให้อาจารย์ช่วยแนะนำค่ะ
เอ่อ product ตอนเนี้ยที่ชาวบ้านขายอ่ะก็จะเป็นโทษนะคะ
ค่ะ มาเลยค่ะอาจารย์
อ่าปลอกสมแก้วที่ชาวบ้านเขาตอนเนี้ยที่ผลิตขายอยู่
นี่ อ๋อ ค่ะ
ค่ะส่วนอันอื่นๆเนี่ยคือการต่อยอดจากงานวิจัย
อืม
เหมือนกับทำให้รู้ว่าเยื่อฟางข้าวทำอะไรได้บ้างค่ะเป็นถาดเป็นภาพ
ค่ะอาจารย์
หรือว่าจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อ่าถาดเขาเรียกอะไร
ขออนุญาตนะคะอาจารย์สวยมากเลย
ถาดใส่ของค่ะอันนี้เพิ่มความเป็นศิลปะเข้าไปข้างในก็จะเป็นเยื่อฟางข้าว
อ๋อ ค่ะ
ทั้งหมด
แล้วก็ใส่ลวดลายสีสันเข้าไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้ดูสวยงามโอ้
อันนี้ก็จะเป็น อ่าอีกอันหนึ่งที่ชาวบ้านเอาไปใช้
นี่คืออะไรคะ
ชาวบ้านที่ชัยนาทเขาขายข้าวค่ะเขาก็จะเอากระดาษฟางข้าวเนี่ยมาทำเป็นแพ็กเกจ
ค่ะ อ๋อ
เพื่อขายก็จะดึงดูดคนซื้อได้อีกระดับ
ทำเป็นแพ็กเกจจิ้งสวยงามน่ารักนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นฝีมือของนักศึกษา
ค่ะอาจารย์เป็นกระถาง
ที่ให้ลองเอามาต่อยอดใช่ค่ะเอาเป็นกระถางเอามาเพ้นท์
อ่าเพ้นสร้างลวดลายเพื่อเรียกแรงดึงดูดมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
โอ้โหเป็นการปลดปล่อยความเป็นศิลปะที่น่ารักนะคะอาจารย์
<laughs> ค่ะ
มีอย่างอื่นอีกไหมคะอาจารย์คะเอามีถุงด้วยถุงกระดาษ
มีถุงมีสมุดมีแพ็กเกจ อันนี้จะเป็น ไอเดียของนักศึกษาทั้งหมดค่ะ
ค่ะ
เหมือนกับว่าเราเอากระดาษมาให้เขาลองคิดซิว่าเขาจะทำเป็นอะไรได้บ้าง
อืม
เป็นสมุดเป็นเคสโทรศัพท์
ค่ะนี่เลย
ก็มีเป็นที่รองแก้ว
อ่า
ที่รองแก้วรูปไข่ดาวก็มี
โอ้โห
<laughs> ค่ะ
โอ้มีที่มาที่ไปด้วยมีไอเดียนะคะ
ใช่ค่ะด้วยความที่งานวิจัยเนี้ยเป็นงานวิจัยของทางเคมีกับศิลปกรรมรวมกันมันก็เลยจะออกมากึ่งๆค่ะ
ค่ะ อ๋อ มีความแบบว่าเป็นวิทยาศาสตร์นิดนึงแล้วก็ผสมผสานกับศิลปะที่สวยงาม
ใช่ค่ะ
นี่เลย นี่คือทั้งหมดของตัวอย่างนะคะ products นะคะที่อาจารย์ได้ลงไปให้ชาวบ้านเขาได้รู้จักว่าเยื่อฟางข้าวสามารถมานำมาส่วนว่าเป็นการแปรรูปผ่านนวัตกรรมนะคะออกมาเป็นแพคเกจจิ้งออกมาเป็นถาดรองไข่ออกมาเป็นจานเป็นกระถางเอ่ยแล้วก็ที่สำคัญนี่คือสินค้าที่ได้มาจากธรรมชาตินะคะแล้วก็เพื่อธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
สุดยอดมากๆเลยนะท้ายนี้อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากไว้ไหมคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชมกันผ่านไลฟ์สดนี้ หรือว่าหน่วยงานใดที่มีความสนใจในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์หรืออยากจะต่อยอดอะไรร่วมกันเชิญอาจารย์ฝากได้นะคะ
ค่ะถ้าหน่วยงานใดสนใจที่จะให้เราลงไปเอ่อเป็นวิทยากรให้ความรู้หรือว่าพาชาวบ้านทำอะไรเงี้ยทางเรายินดีติดต่อมาที่มหาลัยได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ นี่เลยนะคะขอบพระคุณอาจารย์นะคะและนี่คือจากทางมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมนะคะที่อยู่กับเราที่นี่ภายในงาน
ค่ะขอบคุณค่ะ
Thailand Research Expo สองพันยี่สิบ เดี๋ยวช่วงหน้าจะนำทุกท่านไปติดตามกันที่บูธไหนอย่างไรนั้นฝากทุกท่านติดตามกันช่วงหน้าค่ะ